สัญญาณมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เช้าวันรุ่งขึ้นของวันพระแล้วนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช้าวันนี้ขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีลาอุโบสถศีลค่ะ และเช่นเคย เราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ชาญชัยสุธรรมโม เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีลาอุโบสถศีลให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์นำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยและขอทุกท่านกล่าวตามค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบนมัสการพระอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์ และขอเชิญทุกท่านนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ชาญชัยสุธโม องค์ประธานในพิธีลาอุโบสถศีลของพวกเราในเช้าวันนี้ โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ แน่นอนเช่นเคยนะคะ ก่อนที่พวกเราจะลาอุโบสถศีลกันนะคะ ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะ เมตตาให้โอวาทธรรมกับคณะผู้เข้าปฏิบัตินิรศาสมาธิออนไลน์ ประจำวันพระนี้เจ้าค่ะ
ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ผู้ที่สนใจใฝ่ธรรม ขัดเกลาจิตใจของตน มุ่งหมายเพื่อที่ ประโยชน์ของตนที่จะทำให้จิตใจนั้นมันเป็นกุศล เราท่านทั้งหลาย ต่างก็ขมักเขม้น มุ่งหน้าตั้งใจ การตั้งใจนี้มันเป็นการรวม ให้มันเป็นหนึ่ง ตั้งใจทำสมาธิก็เป็นการรวมให้จิตนั้นเป็นหนึ่ง ให้จิตนั้นเป็นความตั้งมั่นของใจ รวม ย่อเพื่อให้เรานั้นได้ไปเห็นใจ ของตัวเราเอง ขัดเกลาจิตใจของตัวเราเอง พัฒนาจิตใจของตัวเราเอง เห็น ก็คือเห็นจริงๆ ไม่ใช่เห็นเล่นๆ ไม่ใช่เห็นลอยๆ ไม่ใช่เห็นด้วยการไม่เข้าใจ แต่เป็นเห็นด้วยการเข้าใจ จิตใจ พฤตินิสัย จิตใจของเรา เพื่อให้จิตใจนั้นมันได้เกิดคุณธรรม เมื่อเห็นแล้วขัดเกลา ก็จะเป็นคุณธรรมในจิตใจของเรา ใช้ทั้งคุณธรรมขัดเกลา เราจึงได้เห็นได้ถูกต้อง เมื่อ เห็นถูกต้อง มันทำอะไรมันก็ถูกต้อง มันก็ไม่ผิดพลาด เห็นได้ถูก เห็นได้ตรง เห็นได้ชัด เห็นว่าทำดีก็ได้ดีนั่นแหละ เห็นว่าทำชั่วก็ได้ชั่ว แม้นว่าเราจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมบางคนก็ทำชั่ว เขายังไม่เป็นอะไร ทำไมคนดี คนทำดี เขาถึงยังเหนื่อย ยังหนัก ยังหน่วงอยู่ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามการกระทำ เวลามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ ดีแรกผลมันก็เกิดตรงที่ใจ ชั่วแรกผลมันก็เกิดตรงที่ใจ ทุกอย่างมันก็รวมลงตรงที่ใจ ไม่มีใครรู้ แต่ใจเราก็รู้ ใจมันก็เก็บ ใจมันก็ฝัง แล้วถ้าเราเก็บเรื่องดีไว้ในใจ มันก็เป็นของดีในใจ ถ้าเราเก็บเรื่องชั่วไว้ในใจ มันก็เป็นของชั่วในใจ แม้นไม่มีใครรู้ แต่ที่เก็บไว้นั่นน่ะ มันรู้ เมื่อมันรู้ มันก็ย่อมต้องเกิดผลในจิตของคนผู้นั้น แต่เรานั้นได้ตั้งต้น เริ่มต้น และพยายามตั้งให้มันถูก ตั้งให้มันตรง ตั้งให้มันคิดชอบ เห็นชอบ ตั้งให้มันอยู่ในกุศล ไม่ว่าจะเป็นกาย การกระทำ ไม่ว่าจะเป็นวาจาคำพูด ไม่ว่าจะเป็นจิตใจ ตั้งให้ตรง ตั้งให้ชอบ ตั้งให้ถูกต้อง การกระทำก็ไม่ไปเบียดเบียนชีวิตใคร ก็ไม่ลักของใคร ก็ไม่ประพฤติผิดใน ครอบครัวบุตรภรรยาสามีใคร กายก็ทำตรง วาจาคำพูดก็ทำตรง ทำชอบ ทำสุจริต คำพูดก็ไม่ไปโกหก ไม่ไปยุยง ไม่ไปส่อเสียด ไม่ไปเพ้อเจ้อใดๆ ก็เรียกว่า วาจาที่ตรง วาจาที่ชอบ วาจาที่เป็นกุศล เพราะ มันได้กรอง กรองเอาของเสียทิ้งไปแล้ว และได้สื่อสาร ด้วยวาจา ที่เป็นกุศล คำพูดที่เป็นกุศลผ่านสติผ่านปัญญาเรียบร้อย ออกมาเป็นวาจา ที่เกิดประโยชน์ วาจาที่เกิดประโยชน์นั้นมันทำให้ห้วงเวลาของชีวิตมันไม่เสียเวลา พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ แนะนำผู้อื่น พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดในเชิงสันติ พูดให้เกิดความสามัคคี พูดให้มันเป็นการพัฒนา ถ้าพูดอย่างนั้นมีแต่การสร้างประโยชน์ มันต้องเริ่ม พูดให้เป็นกุศล เราก็เริ่มพูดให้เป็นกุศล มันจึงไม่เสียเวลาอะไรเลย จิตใจ ใจนะมันเป็นใหญ่ใจนั้นเป็นเป็นประธานทุกอย่างนั้นสำเร็จแล้วด้วยใจ ทุกอย่างมันจะรวมลงตรงที่ใจ นึกคิดสิ่งใดมันก็ตรงที่ใจ คิดดีใจมันก็ดี คิดชั่วใจมันก็ชั่วใจมันก็จะเดือดร้อนคิดดีใจมันก็สบายใจ เราก็ต้องอยู่กับความสบายใจคือการคิดดี คิด ด้วยการ มีสติ ด้วยการมีปัญญา มีสมาธิ คิด ไม่ไปเพ่งเล็งที่อยากจะไปได้ของใครเขา คิด ในทางที่ดีกับผู้อื่นเห็นใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าใจผู้อื่น แล้วก็เข้าใจตัวเราด้วย คิดด้วยการไม่ไปคิดร้ายใคร ต่างคนต่างอยู่สบายใจ แม้นเขาจะเป็นอย่างไรอันนั้นก็ช่างเขา แต่ตัวเราน่ะช่างเราไม่ได้ ตัวเรานั้นต้องขัดเกลาตัวเรา อันนั้นเขาเป็นอะไรนั้นช่างเขา ตัวเราก็ยังเอาไม่รอดก็ต้องเอาตัวเราก่อน ตัวเราก็ทำตัวเรา แล้วก็อย่างที่เราปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมดำรงชีวิตให้ถูก ไม่ไปคิดอยากได้ใครเขาอยากได้ของใครเขาไม่ไปคิดร้ายกับใครเขา แล้วก็ไม่ได้ไปมองเห็นผิดใดๆ ให้เห็นตรง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้ง่ายๆแต่ง่ายๆก็ทำให้ได้ ง่ายๆก็ทำให้ได้ที่มองว่าง่าย ก็ทำให้เป็นสติอยู่ตลอดเวลามีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเป็นกุศล ในสิ่งที่เราทำ ทั้งสิบกุศลทั้งหลายนั่นแหละ เมื่อเราทำได้มันก็ไม่เป็นบาป มันก็เป็นแต่ความดีเป็นกุศลกรรม ทั้งกาย วาจา ใจ ตั้งให้ชอบ ตั้งให้ตรง มันก็เหมือนกับติดกระดุม ติดเม็ดแรกมันตรง มันก็ตรงไปหมด มันไม่มาโยเย มันไม่มาเดือดร้อน ภายหลังใดๆ มันติดไปแล้วมันก็ตามต่อเนื่องไปด้วยความสบายใจ ทำอะไรก็สบายใจ กินก็สบายใจ นั่งก็สบายใจ เดินก็สบายใจ อยู่ที่ไหนก็สบายใจ พอกลับมานึกทีไร อ้าว เราก็ตั้งไว้ตรง กลับมานึกทีไรกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ทำอะไรมันก็ดี เพราะมันมีสติอยู่เสมอ แต่สตินี้มันนึกอย่างเดียวไม่ได้หรอก มันระลึกได้อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องฝึกไว้ก่อน ฝึกไว้เพื่อให้สตินี้มันเป็นสติที่เป็นระลึกได้อย่างชัดเจน ไม่ประมาทอย่างชัดเจน มันต้องฝึก ฝึกแล้วมันถึงจะเกิดเป็นอัตโนมัติให้กับตัวเรา มุ่งเน้นไปที่ทำอย่างไรหนอ เรานั้นจะมีเวลาในการพัฒนาจิตใจของเราจริงๆ ทำอย่างไรหนอเราจะแบ่งเวลายังไงจริงๆ เพราะสิ่งที่ดึงให้ตัวเรานั้นได้ถอดถอนออกจากการภาวนา นั่นก็เป็นตัวห่วงทั้งหลาย ห่วงครอบครัว ห่วงบ้าน ห่วงงาน สิ่งที่ดึงให้เรานั้นออกจากการภาวนา ตัวมิจฉาทิฏฐิก็ดึงให้เราออกจากการภาวนา ทั้งๆที่การภาวนานั้นเป็นเครื่องอยู่ของจิต ทั้งๆที่การภาวนานั้นเป็นเครื่องชำระล้างจิต ให้เกิดการผ่องใส เมื่อมันเกิดการผ่องใส เกิดความสงบภายใน มันจึงเกิดเป็นปัญญาอย่างแท้จริง เราก็ต้องหมั่นฝึกฝน หมั่นแบ่งเวลา มีไหวพริบที่จะวางแผนตนเอง หากร่างกายเหนื่อยก็ไม่มีแรงภาวนา มันก็ต้องแบ่งเวลา เมื่อแบ่งเวลามันจึงเกิดประโยชน์ให้กับชีวิตของเรา และเราก็ตั้งชีวิตได้ตรง ตั้งจิตได้ตรง เมื่อมันตั้งได้ตรงด้วยจิตที่มันมีความตั้งมั่น มันก็สร้างกุศลกรรมให้กับชีวิตต่อไป ถ้าเกิดเรานั้นเผลอปล่อยหมดแรง ไม่มีแรง แรงกายไม่มีแล้ว มันก็ทำให้ไม่อยากจะทำอะไร แต่ถ้าเกิดเรานั้นได้แบ่งแรงกายไว้ส่วน สำหรับการภาวนา มันก็ได้ก่อได้เกิดประโยชน์ต่อไป เราก็ต้องตระหนัก ก็ต้องทำให้มันเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลา เพราะการฝึกใจมันสำคัญ การที่มีแรงมาเห็นจิตใจของเรามันสำคัญ และเมื่อเห็นแล้ว ได้เปลี่ยนแปลงมันก็สำคัญ สำคัญทั้งการแสดงออกทางภายนอกทางภายใน ภายนอก ก็ต้องสุจริต ภายในก็ต้องสุจริต ทั้งภายนอกทั้งภายในมันต้องสุจริต เมื่อทั้งทางนอกทั้งข้างในมันสุจริต มันก็ไม่เกิดปฏิกิริยาต่อต้านในชีวิต ถ้าเกิดภายใน มันทุจริต มันแสดงออกมาเหมือนจะสุจริต มันก็แสดงอาการต่อต้านในชีวิตอยู่ดี มันก็เป็นความขัดแย้ง มันก็เป็นการเห็นไม่ตรง แต่ถ้าเกิดเราทำทุกอย่างให้มันบริสุทธิ์แล้ว เกิดความสงบแล้ว มันก็เป็นความร่มเย็น จะไปที่ไหนก็ร่มเย็น ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ และลำดับต่อจากนี้นะคะจะได้ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะเมตตานำกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุและต่อด้วยบทติโลกปฏิทานคาถาเจ้าค่ะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญโย
มหปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
อิเจตัง
อิเจตัง
รัตนตยัง
รัตนตยัง
อาหังวันทามิสัพพทา
อหังวันทามิสัพพทา
อาหังวันทามิสัพพโส
อหังวันทามิสัพพโส
อาหังวันทามิสัมมาสัมพุทธัสสะ
อหังวันทามิสัมมาสัมพุทธัสสะ
เกสาธาตุโย
เกสาธาตุโย
อุลังคธาตุโย
อุรังคธาตุโย
ปรมสาลีลิกธาตุโย
ปรมสารีริกธาตุโย
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
นาครังฐานัง
นครังฐานัง
วิริยะมังคละมหาเจติยัง
วิริยมังคละมหาเจติยัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ต่อไปจะได้พาทุกท่านได้แผ่บุญกุศลแก่สรรพสัตว์ในโลกทั้งสามให้ทุกท่านได้ว่าตามยังกินจี
ยังกินจิ
กุสลังกัมมัง
กุสลังกัมมัง
กัตตพัง
กัตตพัง
กิริยังมะมะ
อิริยังมะมะ
กายเยนะ
กาเยนะ
วาจามนัสสา
วาจามนสา
อิทาเส
อิทะเส
สุขตังกตัง
สุขตังกตัง
เยสัตตา
เยสัตตา
สัญญิโนอัตถิ
สัญญิโนอัตถิ
เยจะสัตตา
เยจะสัตตา
อสัญญิโน
อสัญญิโน
กตังปุญญา
กตังปุญญา
พลังไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพปาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภวันตุเต
เยตังกตัง
เยตังกตัง
สุวิธิตัง
สุวิธิตัง
ทินังปุญญา
ทินนังปุญญา
พลังมยา
พลังมยา
เยจตถา
เยจะตัถา
นาชานันติ
นะชานันติ
เทวาคันตวา
เทวาคันตวา
นิเวทยุง
นิเวทยุง
สัพเพโลกัมหิ
สัพเพโลกัมหิ
เยสตา
เยสัตตา
ชีวันตาหา
ทีวันตาหา
ละเหตุกา
พระเหตุกา
มานุญยัง
มะนุญยัง
โอชนังสัพเพ
โภชนังสัพเพ
ลาปันตุ
ละพันตุ
มะมะเจตสาติ
มะมะเจตสาติ
อันว่ากองการกุศล
อันว่ากองการกุศล
ผลบุญใดๆ
ผลบุญใดๆ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ด้วยอิริยาบถทั้งสี่
ด้วยอิริยาบถทั้งสี่
มีการให้ทาน
มีการให้ทาน
กองการกุศล
กองการกุศล
สวดมนต์ภาวนา
สวดมนต์ภาวนา
สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา
สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา
ตั้งแต่เบื้องต้นมา
ตั้งแต่เบื้องต้นมา
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้
และที่ข้าพเจ้า
และที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญสมาธิในที่นี้
ได้บำเพ็ญสมาธิในที่นี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอแผ่ผล
จะขอแผ่ผล
ส่วนกุศลผลบุญให้ไป
ส่วนกุศลผลบุญให้ไป
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณ
ไปถึงเบื้องบน
ไปถึงเบื้องบน
มีพรหมโลกเป็นที่สุด
มีพรหมโลกเป็นที่สุด
เบื้องต่ำ
เบื้องต่ำ
มีอเวจีเป็นที่สุด
มีอเวจีเป็นที่สุด
โดยรอบขอบจักรวาล
โดยรอบขอบจักรวาล
โดยกว้างขวาง
โดยกว้างขวาง
ถึงอนันตจักรวาล
ถึงอนันตจักรวาล
จงมารับเอา
จงมารับเอา
ส่วนกุศลผลบุญของข้าพเจ้า
ส่วนกุศลผลบุญของข้าพเจ้า
เมื่อท่านทั้งหลาย
เมื่อท่านทั้งหลาย
ได้รับส่วนกุศลผลบุญนี้แล้ว
ได้รับส่วนกุศลผลบุญนี้แล้ว
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ได้รับประโยชน์
ได้รับประโยชน์
และความสุข
และความสุข
สมความปรารถนาทุกประการ
สมความปรารถนาทุกประการ
เมื่อสัตว์ทั้งหลาย
เมื่อสัตว์ทั้งหลาย
ยังไม่ทราบข่าวสาร
ยังไม่ทราบข่าวสาร
การแผ่ส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้
การแผ่ส่วนกุศลผลบุญในครั้งนี้
ขอเทพยดา
ขอเทพยดา
ผู้มีศักดายิ่งใหญ่
ผู้มีศักดายิ่งใหญ่
จงนำข่าวสาร
จงนำข่าวสาร
การแผ่ส่วนบุญอันนี้ไป
การแผ่ส่วนบุญนั้นนี้ไป
บอกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
บอกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เมื่อมีความทุกข์
เมื่อมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
เมื่อมีความสุข
เมื่อมีความสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีอุปนิสัยปัจจัย
จงมีอุปนิสัยปัจจัย
ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน
ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
อนุโมทามิ ลำดับต่อจากนี้นะคะจะได้นำพาทุกท่านกล่าวคำลาอุโบสถศีลขอให้ทุกท่านว่าตาม อิมัง อัตถังคสมนาคตัง พุทธปัญญัตตัง อุโปสถัง นิขิปามิ ข้าพเจ้า ขอเก็บอุโบสถศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วพร้อมด้วยองค์แปดประการนี้ ขอเชิญแม่ขาวทุกท่านเก็บสบายได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ลำดับต่อจากนี้นะคะขอโอกาสพระอาจารย์นำกล่าว บูชาพระรัตนตรัยและขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบนมัสการพระอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์ ต่อไปจะได้นำพาทุกท่านกล่าวคำลาพระอาจารย์ขอให้ทุกท่านว่าตาม หันทธานิ มะยังพันเต อาปุจฉามะ พหุกิจจามะยัง พหุกรณียา
ยะสดานิตุมเหกรังมัญญาธา
อามะภัตเต
ต่อไปจะได้อนุโมทนาทานกับทุกท่าน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนราโสยะถามณิโชติราโส ยะตา สปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ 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 อนุโมทามิ ในนามของผู้เข้าปฏิบัตินิรสาสมาธิออนไลน์ประจำวันพระนี้ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ชันชัยสุธโมเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ ที่วันนี้เมตตามาเป็นประธานในพิธีลาอุโบสถศีล และก็ให้โอวาทธรรมกับพวกเราด้วย ขออนุโมทนากับพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอโอกาสพระอาจารย์ถ่ายรูปหมู่ร่วมกับคณะผู้เข้าปฏิบัติทาง Zoom Meeting เป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ วันพระนะคะ เป็นครั้งที่ สองร้อย นะคะ ของนิรสาสมาธิออนไลน์นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขออนุโมทนากับทุกทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ใครปฏิบัติดีอยู่แล้ว ขออนุโมทนาและขอให้ปฏิบัติดีต่อไปนะคะ สาธุค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ วันพระจะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับครั้งนี้ก็ขออนุญาต